ร้อนนี้หนาวแน่ ลูกโกโก้ แพงนะครับ อี พี นี้นะครับก็สื่อสาร เรื่องการซื้อ ผลโกโก้นะครับ ไอ้ลูกโกโก้นี่นะครับ เดือนเมษา พฤษภามิถุนามันเป็นช่วงหน้าแล้งครับ แล้งแบบแล้งมากปีนี้นะครับทำให้ผลผลิตลูกโกโก้ มีน้อยนะครับแล้วก็ติดดอกน้อยเพราะว่ามัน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 แล้งนะครับ ที่สำคัญก็คือโกโก้มันขาดน้ำพอโกโก้ขาดน้ำโกโก้ก็ไม่ติดลูกนะครับมันส่งผลกระทบให้ผลผลิตโกโก้ เวลานี้นะมันมีน้อยนะครับแล้วก็ ลูกที่จะมีก็จะเป็นลูกแบบไซส์ขนาดเล็กแล้วก็ไม่ได้มาตรฐานทำให้ ราคาช่วงนี้ นะครับ กระเถิบขึ้นมาพอสมควรนะครับใครที่มีโกโก้อยู่ตอนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นโชคของท่านเลยนะครับวันนี้ราคารับซื้อนะครับ ชัดเจนนะวันนี้ที่ผมทำ อี พี ก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่าไปหลงประเด็นดูคลิปก็ต้องดูให้จบด้วยนะครับวันนี้ที่ วิสาหกิจผู้ปลูกโกโก้และแปรรูปจังหวัดชุมพรนะครับเปิดราคาที่สิบห้าบาทสำหรับประชาชนทั่วไปทุกบริษัททุกค่ายนะครับทุกสายพันธุ์เรารับซื้อที่สิบห้าบาทนะครับส่วนสมาชิกของวิสาหกิจวันนี้นะครับบวกไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นแล้วเนี่ยราคาโกโก้ณปัจจุบันวันนี้นะ รับซื้อนะครับอาจจะมีข้ามไปถึงสองเดือนซึ่ง ใครได้ดู อี พี นี้ก็ดีใจและเฮเลยนะครับติดต่อมาขายที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า หก ห้า หก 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 แปด นะครับเบอร์ที่รับซื้ออีกครั้งนะครับ ศูนย์ หก สอง ห้า หก ห้า หก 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 แปด นะครับเวลามาขายเป็นเวลาทำการตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง ห้าโมงครึ่งนะครับเปิดทุกวันนะครับเสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะถ้าดู อี พี นี้ แล้วท่านมีลูกโกโก้ก็มาขายนะครับราคาดีนะช่วงนี้นะครับอยู่ที่สิบห้าบวกนะครับก็คือบริษัททั่วไปนะครับที่ไม่ได้ เอ่อ เป็นสมาชิกของกลุ่มก็ รับซื้อราคามาตรฐานเลยคือสิบห้าบาทส่วนสมาชิกเราจะบวกให้ยี่สิบนะครับ บางคนก็สนใจว่า อยากเป็นสมาชิกวิสาหกิจนะครับแล้วเป็นเจ้าของคาเฟ่ที่อยู่ด้านหลังของผมเนี่ยนะครับ ทำยังไงตอนนี้ก็คือเรายังพอจะมีนะครับพื้นที่ให้กับท่านที่สนใจนะครับมาร่วมการเปิดคาเฟ่โกโก้ด้วยกันเป็นเจ้าของคาเฟ่ด้วยกันก็คือหุ้นละ หนึ่งพัน นะครับสำหรับท่านที่สนใจที่อยากจะ มาร่วมนะครับกิจการกิจกรรมของทางกลุ่มวิสาหกิจผู้ปลูกโกโก้นะครับ จังหวัดชุมพร ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับผมเปิดให้ประชาชนทั่วไปนะครับมาร่วมกิจการกับผมได้นะครับหุ้นละ หนึ่งพัน บาทนะครับซึ่งตอนนี้เรา มีอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับประมาณ หนึ่งพัน หุ้นนะครับก็ยังมีพื้นที่ให้ท่านที่สนใจที่จะร่วมเป็นเจ้าของคาเฟ่มาได้นะครับก็ลองโทรสอบถามโดยตรงที่เบอร์ของวิสาหกิจนะครับ ศูนย์ หก สอง ห้า หก ห้า หก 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 แปด อันนี้เป็นเบอร์ที่ใช้มายาวนานนะเมื่อก่อนเป็นเบอร์ผมตอนนี้ผมยกเบอร์ให้เป็นของวิสาหกิจไปแล้วนะครับ ฤดูนี้นะครับเป็นหน้าช่วงหน้าแล้งนะครับจริงๆแล้วลูกโกโก้เริ่มขยับราคาขึ้นเพราะว่าตอนนี้วงการโกโก้มันเปลี่ยนความคิดไปแล้วนะครับเริ่มที่จะมีพ่อค้าคนกลางมากว้านซื้อนะครับแล้วก็มีพ่อค้าที่เริ่มมาซื้อแข่งแล้วนี่เป็นข่าวดีจริงๆของวงการโกโก้ไทยนะครับเพราะว่าเกิดการซื้อจริงเมื่อเกิดการซื้อจริงคนก็กล้าปลูกจริงๆแล้ว กว่าจะผ่าน เวอร์ชั่นนี้มาได้นะใช้เวลานะครับ เจ็ดแปด ปีซึ่งตรงเนี้ยผมเองก็ถือว่า ได้ร่วมรบนะครับได้ร่วมสู้กับธุรกิจมาพอสมควรนะครับก็อยากให้ เกษตรกรที่ปลูกโกโก้แบบผมทำโกโก้แบบผมเนี่ยสบายใจนิดนึงว่าตอนนี้หน้าวงการโกโก้มันเปลี่ยนแล้วนะครับตอนนี้โกโก้เนี่ยจากติดลบมาระยะเวลายาวนานนะครับถึงเจ็ดปีทีเดียวนะครับติดลบตอนนี้เป็นช่วงขาขึ้นของโกโก้แล้วนะครับใครที่มีโกโก้อยู่มีสวนโกโก้อยู่ก็ สบายใจได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยเรามีพื้นที่นะครับสำหรับสำหรับ ปลูกโกโก้ และผมเชื่อว่าโกโก้จากนี้ไป อนาคตสดใสนะครับไม่แพ้พืชเศรษฐกิจตรงอื่นแน่นอนนะครับ เหตุผลที่มองตลาดง่ายๆก็คือตอนนี้ภาวะอาหารนะครับของโลกมันมันเกิดภาวะโลกร้อนทำให้อาหารเนี่ยราคาสูงขึ้นเมื่อราคาสูงขึ้นนะครับมันก็เกิดการกักตุนอาหารโกโก้เป็นพืชอีกหนึ่งชนิดนะครับที่มีการกักตุนอาหารซึ่งตรงนี้เป็น ส่วนสำคัญเลยที่ทำให้โกโก้กระเถิบราคาขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าโกโก้นำเข้าราคา แพงขึ้นนะครับคนที่ประกอบธุรกิจขนมเนี่ยเมื่อ ราคานำเข้าแพงขึ้น เขาก็หันมาใช้วัตถุดิบที่เป็นโกโก้จากเมืองไทยมากขึ้นนะครับแล้วก็วงการโกโก้เนี่ยได้เปลี่ยนไปนะครับ ได้เกิดโรงงานจริงๆนะครับที่เริ่มแปรรูปกันจริงๆนะครับในเฉพาะในในกลุ่มของผมนะมีโรงงานขนาดกลางเนี่ยนะครับสี่โรงงานแล้วนะมีจังหวัดเลยมีสุพรรณมีโคราชแล้วก็มีจังหวัดชุมพรนะครับมีทั้งหมดสี่โรงงานแล้วนะในมือของผมเองนะครับตอนนี้ก็ทำให้คนที่ปลูกโกโก้เริ่มที่จะมาบูมกันอีกครั้งหนึ่งแต่ฤดูนี้เป็นฤดูมันเป็นฤดูแล้งนะครับแล้วเดือนหน้าก็คือเดือนมิถุนายนนะครับเดือนตั้งแต่พฤษภามิถุนาก็คือเขาจะขึ้นเดือนหกคนก็จะเริ่มที่จะเพาะปลูกกันอีกครั้งหนึ่งส่วนสำคัญ ก็คือต้นพันธุ์คุณภาพนะครับวันนี้อยากจะฝาก อี พี นี้ไปกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรด้วยว่าเราจะต้อง คำนึงถึงต้นพันธุ์เป็นอย่างแรกนะเพราะว่าต้นพันธุ์โกโก้เนี่ยนะครับ ถ้าปลูกสายพันธุ์ที่ไม่ดี ลูกจะเล็กนะครับเมื่อลูกเล็กท่านจะนำมาขายไม่ได้นะครับ ทำไมถึงซื้อลูกเล็กไม่ได้วัตถุ สิ่งสำคัญจริงๆแล้วก็คือเนื้อช็อกโกแลตไม่มีโกโก้ส่วนที่เราขายได้ที่มันจะเป็นเงินกลับมาให้กับเกษตรกร ก็คือเนื้อช็อกโกแลต เมื่อเราปลูกแล้วเนี่ยเมล็ดลีบไม่มีเนื้อช็อกโกแลตผู้ประกอบการไม่สามารถเอาลูกโกโก้ไปแปรรูปได้เขาจะเอาเงินตรงไหนมาให้คุณนะครับเกษตรกรต้องเข้าใจหลักพื้นฐานก่อนนะถ้าคุณปลูกสายพันธุ์ผมไม่ได้ไป fix แล้วก็ไม่เชียร์สายพันธุ์ไหนมากนะครับเพราะว่าวันนี้ ที่ผมทำอยู่ก็คือลูกผสมชุมพรแท้เนี่ยลูกขนาดลูกมันใหญ่อยู่แล้วนะครับเมื่อลูกใหญ่เนี่ย เราก็สามารถที่จะแปรรูปเป็นช็อกโกแลตได้จริงๆอันเนี้ย มันคือมีที่มาที่ไปเมื่อปลูกแล้วมีที่ขายมีที่รับซื้อชัดเจนเกษตรกรก็มีทางออกนะครับ สำคัญมากๆเลยเมื่อเราปลูกแล้วเราต้องรู้ด้วยว่าเราจะไปขายที่ไหน วันนี้หลายคนปลูกโกโก้แล้วบอกว่าโกโก้ไม่มีอนาคตนะครับโกโก้ไปไม่ได้แต่วันนี้ผมพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเจ็ดปีที่ผมทำโกโก้มา สำเร็จอย่างสวยงามนะครับ ด้านหลังเป็นคาเฟ่นะครับที่ร่วมกับ ผมนะครับร่วมกับวิสาหกิจผู้ปลูกโกโก้และแปรรูปชุมพรนะครับได้สร้างมาเป็นจุดเช็คอินใหม่ของจังหวัดชุมพร นะครับตอนนี้เนี่ย เราก็มีคาเฟ่ช็อกโกแลตแบบจังหวัดอื่นๆแล้วนะครับจังหวัดชุมพรพิกัดหาง่ายนะครับให้ดูป้ายของพีโก้เป็นหลักนะครับก็คือเป็นรูปหัวใจนะครับเป็นรูปลูกโกโก้รูปหัวใจนะครับอยู่ริมถนนเอเชียสี่หนึ่งซึ่งอยู่ติดกับถนนมากหาง่ายมากนะครับก็อยากจะให้คนที่ มีความสนใจ ด้านโกโก้เรื่องช็อกโกแลตนะครับตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยนะครับใครที่มีความสนใจและมีข้อสงสัยมีข้อกังขาเกี่ยวกับโกโก้ที่อยู่ในโซนภาคใต้หรือว่า ใครที่ดู อี พี นี้นะครับจากจังหวัดอื่นๆก็แล้วแต่นะครับแวะมานะครับเราเปิดบริการทุกวันนะครับเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับสำหรับโซนคาเฟ่นะครับมีอาหารเลี้ยงด้วยนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยคือมาช่วยกันสนับสนุนโกโก้สนับสนุนสินค้าที่แปรรูปโดยคนไทยนะครับมาร่วมภูมิใจกับผมมาร่วมสร้างอาชีพสร้างงานกับผมนะครับทุกแก้วมันกำลังไปช่วยเกษตรกรให้มีงานทำอันนี้เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจนะครับมากกว่าเรากินช็อกโกแลตจากต่างประเทศนะครับช็อกโกแลตจากเบลเยียมสวิตเซอร์แลนด์นะครับเรายิ่งกินประเทศชาติเรายิ่งถอยหลังนะแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณกินโกโก้ของคนไทยนั่นหมายความว่าคุณกำลังสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนไทยนะครับวันนี้เราต้องกินของไทยใช้ของไทยนะครับ และก็อยากให้ ผู้บริโภคได้กินช็อกโกแลตแท้ๆนะครับจาก ผู้ปลูกชาวไทยและการแปรรูปของฝีมือคนไทยนี่เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญที่ผมอยากจะฝาก อี พี นี้ด้วยนะครับช่วงนี้ใครที่ ไม่โค่นโกโก้ทิ้งไปเสียก่อนท่านโชคดีนะครับเพราะว่า นี่คือโอกาสทองของชีวิตของท่านเลยนะครับที่ทำให้ สิ่งที่รอคอยมายาวนานสำเร็จผลนะครับโกโก้ ได้ขายดีแล้วก็มีราคาเกิดขึ้นมาแล้วนะครับโอกาสทองของทุกคน ตอนนี้ผมก็อยากจะฝาก อี พี นี้นะครับส่งถึงทางบ้านว่าฤดูนี้นะครับที่วิสาหกิจผู้ปลูกและแปรรูปโกโก้จังหวัดชุมพร เรารับซื้อโกโก้ราคากิโลกรัมละสิบห้าบาทแต่ราคานี้ไม่ได้ยืนตลอดไปนะเพราะว่าอยู่ที่ วัตถุดิบด้วยนะครับถ้าวัตถุดิบมาเยอะเราก็ต้อง balance เงินที่มีนะครับเพื่อให้สามารถรับซื้อเกษตรกรได้ทั้งประเทศนะครับวันนี้ทางกลุ่มวิสาหกิจเราไม่ได้เลือกค่ายนะครับสำหรับผู้ที่จะมาขายโกโก้ไม่ว่าจะท่านจะปลูกกับบริษัทไหนและมีพันธสัญญาอะไรกับใครก็แล้วแต่นะครับให้ท่านพึงสำนึกไว้อย่างแรกนะครับ เมื่อ ท่านไม่ได้ขอต้นโกโก้เข้ามาต้นโกโก้นั้นเป็นสิทธิ์ของท่าน เมื่อท่านปลูกในพื้นที่ที่มีโฉนดหรือท่านเป็นเจ้าของเอกสารสิทธิ์ โกโก้ทั้งหมดตรงนั้นคือของท่านนะครับอย่าให้นักวิชาการใช้สัญญามาหลอกทำให้ท่านกลัวนะครับเสียโอกาสในการขาย ผลโกโก้ราคาดีนะครับอยู่ที่ไหนก็ตรวจสอบราคาได้เช็คราคาได้วันนี้ราคาบริษัทอื่นๆที่ไม่ต้องเป็น partner ผมนะสามารถมาขายกับกลุ่มวิสาหกิจได้ในราคากิโลกรัมละสิบห้าบาทนะครับเมื่อท่านได้เห็น อี พี นี้แล้วก็รีบมาขาย นะครับรีบมาค้ามาขายโกโก้นะครับช่วงนี้ต้องการผลวัตถุดิบนะครับผงโกโก้ผลิตโกโก้ลูกโกโก้ผลิตโกโก้นะครับพอสมควรนะครับก็อยากจะให้ท่านเนี่ย ถือโอกาสนี้นะครับ รับรับชมนะครับรับฟัง อี พี ของผมไปด้วยแล้วก็ฝากไปถึงคนที่ตั้งใจทำโกโก้มานะครับนี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดของท่านนะเพราะว่า ยาวนานมากนะครับตั้งแต่ปีห้าจนณปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าโกโก้พาผมมาได้ไกลจริงๆนะครับแล้วก็ยังสร้างความมั่นคง มั่งคงมั่งคั่งต่อไปนะครับแหมลิ้นพันสักหน่อยนะครับ อี พี นี้นะครับฝากไว้นะครับใครรู้นะครับก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ อี พี นี้นะครับ ฝากไปถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ปลูกโกโก้และมีลูกโกโก้ณเวลานี้นะครับ ศูนย์แปรรูปวิสาหกิจชุมชนจังหวัดชุมพรนะครับหาง่ายเลยคือพิกัดอยู่ติดกับโรงพยาบาลหลังสวนถ้าหากว่าท่านมาอำเภอหลังสวนแล้วหาโรงพยาบาลหลังสวนเจอท่านก็จะเจอป้ายครับเป็นร้านคาเฟ่โกโก้นะครับอยู่ริมถนนเอเชียสี่หนึ่งเลยรถทุกคันต้องผ่านนะครับถ้าท่านมองไม่เห็นเนี่ยท่าน ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับก็เกินจะคำว่าจะตาถั่วนะครับป้ายผมจะชนหน้าท่านอยู่แล้วนะครับแล้วก็วิสาหกิจชุมชนนะครับก็มีมี ภาพให้เห็นว่าอยู่ริมถนนนะหาง่ายแล้ววันนี้เรายังเปิดคาเฟ่นะครับไม่ใช่เฉพาะแค่ช็อกโกแลตอย่างเดียวนะครับเรายังมีผัดไทยหอยทอด นะครับข้าวผัดกะเพราเมนูพิเศษอร่อยๆของภาคใต้ก็แวะมาชิมมาทานได้นะครับใครที่รักและชอบในโกโก้ เรายินดีต้อนรับนะครับ อี พี นี้ฝากไปถึงเกษตรกรด้วยนะครับท่านที่อยู่ต่างจังหวัดเรามีวิธีรับซื้อนะครับถ้าท่านมีปริมาณที่น้อย หนึ่งร้อย สองร้อย กิโลไม่เกินสี่ร้อยกิโลนะครับก็ให้ติดต่อกับไปรษณีย์ไทยนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าไม่เข้าใจวิธีส่งนะครับก็รีบโทรมาที่เบอร์วิสาหกิจนะครับศูนย์ หก สอง ห้า หก ห้า หก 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 แปดนะครับโกโก้ที่ท่านว่าล้นตลาดตอนนี้เริ่มแย่งกันซื้อแล้วนะครับอย่าพลาดโอกาสทองตรงนี้นะครับ อี พี นี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์ธุรกิจโกโก้ด้วยนะครับสืบแต่สิ่งดีๆครับเสพแต่คนสำเร็จนะครับและท่านก็จะเป็นคนสำเร็จคนต่อไปนะครับขอบคุณมากนะครับ อี พี นี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ